อะไรอีกนะคะ มีกาแฟเย็นชื่นใจทุกคนมีกาแฟเย็นชื่นใจของกินเยอะจริง ๆ ของกินเยอะจริง ๆ ทุกคนนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ทุกคนประมาณนี้ทุกคนนะมาลงมือกันเลยนะคะ ลงมือกันเลย
หมอกหนามืดตึ๊บแบบนี้เลยทุกคน7โมงเช้ายังมืดอยู่เลยนะแต่ว่าวันนี้อากาศรอบข้างนะคะรอบตัวจังหวัดข้าง
อ้าวแอนนี่ลืมเอานั้นมาทุกคนแอนนี่ลืมเอาถ้วยมาเดี๋ยวแอนนี่หาก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา จัดการแตงก่อนทุกคนนะเดี๋ยวเมนูเยอะจริงๆนะคะเมนูเยอะจริงๆทุกคนนี่อะ มีอะไรอีกมี
รีวิว1วันในช่วงเวลาพักผ่อนที่พักเบรกที่รอช่วงงานต่อไปแล้วก็เป็นการทานข้าวกลางวันนะคะเพื่อนๆ
มะนาวใส่ส้มตำมะเขือเทศนะเผื่อมันจะกินแล้วแบบว่าต้องการเปรี้ยวหวานเค็มก็มีเติมนะคะมีเติมทุกคนนี่เลยแล้วก็มีแชรี่ทุกคนแค่นี้
ข้างนี้คือร้อนมากนะคะทางฝั่งทะเลก็จะเป็นหมอกหนาแบบนี้เลยทุกคนอากาศดีมากๆเลยนะคะเย็นสบายสดชื่นค่ะเช้าวัน
อร่อยไหมนี่ อร่อยมาก นี่มา ส้มตำก็เสร็จละมะนาวใส่ส้มตำมะเขือเทศนะเผื่อมันจะกินแล้วแบบว่าต้องการเปรี้ยวหวานเค็มก็มีเติมนะคะมีเติมทุกคนนี่เลยแล้วก็มีแชรี่ทุกคนแค่นี้ต้องบอกว่ามันแซ่บมาอยู่แล้วทุกคนมันแซ่บมากมันแซ่บจริงๆมันแซ่บมากมันแซ่บจริงๆอะฮะ เสร็จแล้วจ้านี่ เปิดถุงออกมาทุกคนนี่เลยนะคะทุกคนไข่เจียว ข้าวกล้องกับหมูผัดพริกแกงนะถ้าเกิดใครดูคลิปสั้นของเรียวไปแล้วก็จะเห็นภาพของแอนทำอาหารเนาะ เทลงไปเลย เข้มข้น เข้มข้นมาก เมนูเยอะจริงๆนะคะเมนูเยอะจริงๆทุกคนนี่อะ มีอะไรอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้ำส้มตำทุกคน อ้าวแอนนี่ลืมเอานั้นมาทุกคนแอนนี่ลืมเอาถ้วยมาเดี๋ยวแอนนี่หาก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา จัดการแตงก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บ คนส้มตำก่อน คนนี้ตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ ก่อนที่มันจะคว่ำนะ <laughs> นี่ น่ากินอยู่ทุกคนมาต้องบอกว่ามันแซ่บมาอยู่แล้วทุกคนมันแซ่บมากมันแซ่บจริงๆมันแซ่บมากมันแซ่บจริงๆอะฮะ เสร็จแล้วจ้านี่ เปิดถุงออกมาทุกคนนี่ตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ ก่อนที่มันจะคว่ำนะ <laughs> นี่ น่ากินอยู่ทุกคนมา เป็นไงล่ะส้มตำ ตำแตงทุกคนนี่คนนี้ตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ ก่อนที่มันจะคว่ำนะ <laughs> นี่ น่ากินอยู่ทุกคนมาคนนะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวนะคะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวก็มีน้ำแข็งอยู่ในนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ของเราอยู่ในนี้ทุกคนนะชีวิตเรียบง่าย บ๊ายบาย
กิน
เทลงไปเลย เข้มข้น เข้มข้นมาก
สตรีมค่ะหมอกหนามากๆเลยทุกคนหมอกหนาจนกลายเป็นฝนเลยนะคะวันนี้ bye bye นะ good night นะคะทุกคนนอนหลับฝันดีนะหมอกหนามืดตึ๊บแบบนี้เลยทุกคน7 โมงเช้ายังมืดอยู่เลยนะแต่ว่าวันนี้อากาศรอบข้างนะคะรอบตัวจังหวัดข้าง
ประมาณนี้ทุกคนนะมาลงมือกันเลยนะคะลงมือกันเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้ำส้มตำทุกคนเข้ากันวันนี้มีเมนูโปรดโปรดมากๆทุกคนนะคะปูผ้าแล้วเรียบร้อยนะคะเมนูเยอะจริงๆนะคะเมนูเยอะจริงๆทุกคนนี่อะ มีอะไรอีก
ข้างนี้คือร้อนมากนะคะทางฝั่งทะเลก็จะเป็นหมอกหนาแบบนี้เลยทุกคนอากาศดีมากๆเลยนะคะเย็นสบายสดชื่นค่ะเช้าวันดาโอเค
มาทุกคนสวัสดีค่ะคลิปนี้จะถ่ายยาวไปเลยเนาะก็ นี่เลยค่ะเป็นเวลาช่วงเช้ากันวันนี้มีเมนูโปรดโปรดมากๆทุกคนนะคะปูผ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะแอนนี่ in America วันนี้จะมารีวิวในวันทำงานนะคะเพื่อนๆจ๋า7 โมงเช้าค่ะหมอก
เยอะเลยพร้อมมากๆเรื่องของการกินนะคะนี่ เขาอะไรอีกนะคะมีกาแฟเย็นชื่นใจทุกคนมีกาแฟเย็นชื่นใจของกินเยอะจริงๆของกินเยอะจริงๆทุกคนนะ นี่เลยนะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้ทุกคนก็เยอะอยู่นะ เต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวยังไม่ได้เอาออกมาอีกอย่างหนึ่งทุกคนอีกหนึ่งเมนู <laughs> นี่นะคะข้าวกล้องทุกคนโอ้ยอ้าวแอนนี่ลืมเอานั้นมาทุกคนแอนนี่ลืมเอาถ้วยมาเดี๋ยวแอนนี่หาก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา จัดการแตงก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บ ได้แล้วทุกคนนี่ ส้มตำของเรามาทุกคนมาทานกันเลยนะน้ำคือไม่เป็นน้ำมะเขือเทศทุกคนน้ำมะเขือเทศแบบว่ามีรสชาตินะ spicy V8 ทุกคนน้ำผลไม้นะโอ้ยเยอะของกินเยอะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้ำส้มตำทุกคน
ข้าวเสร็จก็ไปทำงานจ้า ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านทุกคน เข้างาน4 โมงเย็นเข้าบ้านอีกทีก็2 ทุ่มครึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เป็น
มะนาวใส่ส้มตำมะเขือเทศนะเผื่อมันจะกินแล้วแบบว่าต้องการเปรี้ยวหวานเค็มก็มีเติมนะคะมีเติมมีเติมทุกคนนี่เลย แล้วก็มีเชอรี่ทุกคนแค่นี้ เทลงไปเลย เข้มข้น เข้มข้นมาก อ้าวแอนนี่ลืมเอานั้นมาทุกคนแอนนี่ลืมเอาถ้วยมาเดี๋ยวแอนนี่หาก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา จัดการแตงก่อนทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บ ส่วนส้มตำแบบ เยอะเลยพร้อมมากๆเรื่องของการกินนะคะนี่ เขา
สตรีมค่ะ หมอกหนามากๆเลยทุกคน หมอกหนาจนกลายเป็นฝนเลยนะคะ วันนี้ bye bye นะ Good night นะคะทุกคน นอนหลับฝันดีนะ
เยอะอยู่นะ เต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวยังไม่ได้เอาออกมาอีกอย่างหนึ่งทุกคนอีกหนึ่งเมนู <laughs> นี่นะคะข้าวกล้องทุกคนโอ้ย เทลงไปเลย เข้มข้น เข้มข้นมาก ทุกคนนะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวนะคะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวก็มีน้ำแข็งอยู่ในนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ของเราอยู่ในนี้ทุกคนนะชีวิตเรียบง่ายทะเลนะคะอยากให้ดูบรรยากาศแต่ไม่รู้แดดจะได้ไหม นี่นะคะข้างนอกก็เป็นบรรยากาศทะเลทุกคนนะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวคนนะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวนะคะเราก็จะมี cooler ส่วนตัวก็มีน้ำแข็งอยู่ในนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ของเราอยู่ในนี้ทุกคนนะชีวิตเรียบง่ายทุกคนนี่ อร่อยมาก ตำแตงนะ ประมาณนี้ทุกคนนะมาลงมือกันเลยนะคะลงมือกันเลย ไปกินข้าวของมันกันนะ หวังว่า ปูผ้าแล้วเรียบร้อยหวังว่าจะไม่เลอะรถนะคะเนาะไม่เป็นไรทุกคนมานะคะน้ำพร้อมขนมพร้อมนะคะนี่ปูแล้วเรียบร้อยทุก
ใจทุกๆท่านเลยนะ วันนี้จะมารีวิว1วันในการทำงานค่ะ
มะนาวใส่ส้มตำมะเขือเทศนะเผื่อมันจะกินแล้วแบบว่าต้องการเปรี้ยวหวานเค็มก็มีเติมนะคะมีเติมมีเติมทุกคนนี่เลยแล้วก็มีเชอรี่ทุกคนแค่นี้ก็เป็นน้ำมะเขือเทศทุกคนน้ำมะเขือเทศแบบว่ามีรสชาตินะ spicy V8 ทุกคนน้ำผลไม้นะโอ้ยเยอะของกินเยอะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้ำส้มตำทุกคน
ข้างนี้คือร้อนมากนะคะ ทางฝั่งทะเลก็จะเป็นหมอกหนาแบบนี้เลยทุกคน อากาศดีมากๆเลยนะคะ เย็นสบายสดชื่นค่ะ เช้าวัน
เบรกนะคะทุกคน เป็นเวลาช่วงพักเบรกแอนเลิกจากร้านฝรั่งแล้ว แล้วก็มานั่งทานข้าวในรถนะคะ ก็จอดที่สวนสาธารณะเนาะข้างนอกก็เป็นจะอดทุกคนกินแล้วก็นี่เลย หมอนผ้าห่มพร้อมทุกคน หมอนกับผ้าห่มพร้อมโอ้โหแอนนี่สุดจะรีวิวทุกคนนะ มาเดี๋ยวก็ นี่ อร่อยไหมนี่ อร่อยมาก นี่มา ส้มตำก็เสร็จละมะนาวใส่ส้มตำมะเขือเทศนะเผื่อมันจะกินแล้วแบบว่าต้องการเปรี้ยวหวานเค็มก็มีเติมนะคะมีเติมมีเติมทุกคนนี่เลยแล้วก็มีเชอรี่ทุกคนแค่นี้ก็อะไรอีกนะคะมีกาแฟเย็นชื่นใจทุกคนมีกาแฟเย็นชื่นใจของกินเยอะจริงๆของกินเยอะจริงๆทุกคนนะ นี่เลยนะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้ทุกคนจะอดทุกคนกินแล้วก็นี่เลยหมอนผ้าห่มพร้อมทุกคนหมอนกับผ้าห่มพร้อมโอ้โหแอนนี่สุดจะรีวิวทุกคนนะ มาเดี๋ยวก็
สตรีมค่ะ หมอกหนามากๆเลยทุกคน หมอกหนาจนกลายเป็นฝนเลยนะคะ วันนี้ bye bye นะ Good